Derma Bo พูดได้เปล่า Derma Bo คืออะไร Derma Bo เป็นโปรแกรมหรือเป็นเทคนิคการบริหารยาชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นยากลุ่มที่ปิดกั้นหรือบล็อกสารสื่อประสาททำให้กล้ามเนื้อคลายตัว เป็นวิธีบริหารยาหรือเป็นการวิธีใช้ยามาตรฐาน แต่ปัจจุบัน Medicare มีการใช้สารกั้นสื่อประสาทตรงนี้ในเทคนิคฉีดเข้าชั้นผิวหนัง เราพบว่าเมื่อมีการฉีดเข้าไปแล้วมีการปรับโครงสร้างของชั้นผิวหนัง ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนและอีลาสติน ให้มีการจัดเรียงตัวที่กระชับและชัดเจนขึ้นนะครับ นอกจากนั้นเจ้าสารตัวนี้ยังฉีดเข้าไปแล้วทำให้แกมีการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดคุณภาพผิว มีการยกตัว มีการปรับตัว ปกติแล้วหมอใช้เทคนิค Derma Bo ในการปรับรูปหน้า ยกรูปหน้า และเสริมสร้างคุณภาพผิวด้วยครับ เป็นเทคนิคที่เราใช้กันมานาน แต่ยากนิดนึงต้องเป็นคุณหมอที่มีการ train มีการประสบการณ์ และการเรียนรู้ในการฉีดมากมาย สนใจทักเข้ามานะครับ
ความงาม รูปร่าง และผิวพรรณ วางใจ Medicare นะคะ